แป๊ะมึงรู้ป่ะคนเราจะเริ่มเป็นเพื่อนสนิทกันตอนไหนก็ตอนที่เราเล่าความลับให้อีกคนฟังเว้ยแต่เป้เพิ่งย้ายมาเดือนเดียวไม่ใช่หรอไปนสนิทกับโจตอนไหนวะโจะน,นโลกคู่ขนานกูยอยากให้มีจริงๆสักดวงวะและเป็นโลกที่กูกับมึงได้เป็นเพื่อนกันจริงๆ มึงไม่ได้ทำหนังเพื่อระลึกถึงโจแต่มึงจะเอาเรื่องที่โจตายมาใช้ทำหนังเข้ามาหา,าหลัยไม่ออชอบโกหกคนอื่นไม่ใช่เหรอเป็นเพื่อนสนิทก,กับโจอะเผืมึงเงื่อไปแล้วอีแค่โจมันตายหาไปแล้วไม่ตายไปแล้วกูย,ยังอยู่กูอะเป็นเพื่อนโจแต่กู คนอย่างมึงอะ่ะมึงต้องทำอะไรเจ๋งๆแน่นอนแล้วกูจะรอดูนะเว้ย And...Action!